นะคะไปซื้อดอกไม้ก่อน เพราะว่านัดกันเอาไว้แล้วว่าจะไปซื้อดอกไม้ แล้วก็ เดี๋ยวเฮียจะทวงว่าเอ๊ะบอกว่าจะไปซื้อดอกไม้แล้วไม่ได้ไปซื้อก็เลยเมื่อวานก็เลยไลฟ์ไปวันหนึ่งนะคะ ก็กลับมาไลฟ์วันนี้เพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็อธิบายนะคะ สาระสำคัญต่างๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้นะคะว่า AHA 70% เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้าง นะคะ เดี๋ยวมนอธิบายอีกรอบนึงนะคะ ชัดๆเลย นะคะ เพื่อนๆทุกคนฟังนะคะ เดี๋ยวมนเรียงให้ดูที่ขวดนะคะ ว่าของแท้เนี่ยของแท้มีสติกเกอร์กันปลอมตรงนี้นะคะสติกเกอร์กันปลอมสติกเกอร์กันปลอมเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ มีเขียนยังไงบ้างนะคะ ก็จะมีเครื่องหมาย MON นะคะซึ่งเป็นเครื่องหมายการค้านะคะ ของเราจดนะคะ จด เครื่องหมายการค้าเป็นโลโก้เครื่องหมายการค้าของเรานะคะ นี่คือของแท้นะคะ ของซื้อจากเพจที่นี่เป็นของแท้แน่นอน แล้วลูกค้าถามว่าเอ๊ะใช้ยังไงให้ผิวขาว แน่นอนค่ะ ใช้ยังไงให้ผิวขาว ต้องใช้ของแท้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะสิ่งหนึ่งที่มนอยากจะบอกแล้วก็อยากจะแนะนำนะคะสำหรับทุกๆคนเลยที่ดูไลฟ์นี้หรือว่าไปเจอไลฟ์อื่นๆนะคะ ลูกค้าถามว่าใช้ยังไงให้ผิวขาวคะใช้ยังไงให้เห็นผล อันดับแรกเลยต้องบอกอย่างนี้ค่ะ อันดับแรกเลยเราต้องซื้อของแท้ใช้นะคะ เราต้องซื้อของแท้ใช้อุดหนุนของแท้นะคะ เพราะว่ากว่าที่เราจะคิดค้นผลิตภัณฑ์มาได้เนี่ย มันต้องใช้ นะคะ มันต้องคิดนะคะ มันต้องกลั่นกรองนะคะ สารสกัดนะคะ วัตถุดิบต่างๆนะคะ การออกแบบนะคะ ทุกอย่างนะคะ ส่วนผสมมันไม่ได้ง่าย ๆนะคะ กว่าที่เราจะคิดมาได้เป็นขวด นะคะ และผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยขายมาเป็น10 ปีแล้ว ฉะนั้น ไม่ต้องอธิบายอะไรไปมากกว่านี้แล้วว่า เอ๊ะ นะคะ ของเราเนี่ยเป็นของแท้ นะคะ ไม่ต้องอธิบายไปมากกว่านี้คนที่อยู่ในวงการเครื่องสำอางเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์บ้านครีมหัวหินเนี่ย AHA ตัวเนี้ย นะคะ ของแท้แน่นอน 100%ค่ะ แล้วใช้แล้วเห็นผลนะคะมนการันตีเลยใช้ให้ต่อเนื่องนะคะ ลูกค้าอยากใช้ให้เห็นผลใช้ให้ต่อเนื่อง ใช้ให้ติดต่อกันเป็นประจำทุกวันนะคะ เซรั่มตัวนี้มนแนะนำให้แช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ ช่วงถ้าสมมุติว่าลูกค้าซื้อไป สมมุติว่าซื้อเป็นโปรโมชั่น ซื้อไปแพ็กเกจ3ขวดอย่างเงี้ยค่ะ ขวดละ390 บาท ขวดละ390 บาทนะคะ ขวดละ390 บาท 1,170 บาท นะคะ โปรโมชั่น นะคะ170 บาท สำหรับซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ โอเค แล้วคราวนี้ลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคะสำหรับคนที่รับชมในไลฟ์นี้นะคะ อาจจะแคปมาสั่งซื้อย้อนหลังอะไรเงี้ยค่ะมนมีโปรโมชั่นแถมสบู่ให้ด้วยนะคะ1ขวดต่อ1ก้อนนะคะ เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ1ขวดเราจะแถมสบู่ฟอกผิวขาวไปให้1ก้อนนะคะ เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นเราคิดโปรกันเอาไว้แล้ว จ่ายอยู่ที่ 1,170 บาท นะคะ แล้วก็3ขวดใช่ไหม มีค่าส่งด้วยนะ มีค่าส่งด้วย บวกค่าส่งไปอีกนะคะ3ขวดเนี้ยคิด100ก็เป็น 1,270 บาท นะคะ 1,270 บาท ได้สบู่ไปอีก3ก้อนนะคะ หนักอยู่นะคะ เพราะว่า ขวดหนึ่งเนี่ยก็ 400 ml อะค่ะ 400 ml ก็3ขวดเนี่ยก็เกิน1กิโล นะคะ3ขวดก็ 400 ml 800 1,200 ml ใช่ไหมคะ3ขวดเท่ากับ 1,200 ml นะคะสำหรับโปรโมชั่นอันนี้เราให้พิเศษเลยสำหรับคนที่ดูไลฟ์นี้แล้วก็ใครที่อยากได้ผลิตภัณฑ์นะคะก็ทักแชทมาได้เลยนะคะเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะมนบอกก่อน นะคะทำไมถึงบอกให้แช่ตู้เย็นใช่ไหมนะคะบนไลฟ์อีกกล้องหนึ่งนะคะเป็น2กล้องกล้องนี้เป็น off นะคะทำไมถึงให้แช่ตู้เย็นคืออย่างนี้ค่ะสิ่งที่แนะนำให้แช่ตู้เย็นเนี่ยคือ1บรรยากาศบ้านเราร้อนนะคะต้องบอกอย่างนี้ค่ะบ้านเราเนี่ยร้อนมากๆนะคะอากาศมันร้อนร้อนอบอ้าวสมมุติตื่นเช้ามาอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเราอาบน้ำทาครีมนะคะเราไปเอาผลิตภัณฑ์คือถ้าใครอยู่ในห้องแอร์เย็นๆอะไรเงี้ยจริงๆไม่ต้องแช่เอาไว้ในตู้เย็นก็ได้เนาะถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในห้องแอร์เย็นๆไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้แต่อย่างกรณีของใครนะคะที่ไม่ได้นอนห้องแอร์นะคะไม่ได้นอนห้องแอร์แต่เรามีตู้เย็นนะคะถ้าเรามีตู้เย็นมนแนะนำให้แช่ตู้เย็นเอาไว้เวลาเอามาทาผิวแล้วมันจะเย็นแล้วก็สดชื่นมากๆนะคะมันจะเย็นแล้วก็สดชื่นพอเย็นเนี่ยผิวมันจะ fresh มันจะตื่นตัวมันจะรู้สึกแบบ นะผิวมันเหมือนได้สารรับการบำรุงนะคะมันรู้สึกสดชื่นมัน fresh มากๆเลย นะคะมันรู้สึกแบบกระปี้กระเป๋ารู้สึกโอเคลองทำดูอย่างที่มนบอกนะคะเป็นเคล็ดลับที่ลูกค้าหลายๆท่านก็เอาไปทำ คือเราบอกกันปากต่อปากนะคะพอเราทำปุ๊บเราก็บอกลูกค้าอีกท่านหนึ่งลูกค้าทำปุ๊บเขาก็บอกกันนะคะพอทาแล้วเนี่ยมันสดชื่นเพราะว่าบ้านเราเนี่ยอย่างที่มนบอกคือน่ะเวลาร้อนเนี่ยร้อนจริงๆยิ่งออกมาตอนกลางวันเนี่ยสมมุติว่าพักเที่ยงเนี่ยจะออกไปซื้อข้าวทานจะออกไปซื้ออะไรคือถ้าร้อนเนี่ยคือร้อนจริงร้อนจังนะคะไม่ได้ร้อนแบบธรรมดาร้อนแบบแสบผิวมากนะคะ คำถามอีกนะคะอีกหนึ่งคำถาม AHA เนี่ย ตัวกรดผลไม้ตัวนี้แนะนำให้ใช้แค่เฉพาะก่อนนอนตอนกลางคืนอย่างเดียวใช่ไหมนะคะอันนี้ลูกค้าถามมา ใช้เฉพาะก่อนนอนตอนกลางคืนอย่างเดียวใช่ไหมคืออย่างนี้ค่ะ กลางคืนก่อนนอนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการบำรุงในการฟื้นฟูฉะนั้นนะคะทาก่อนนอนดีมากๆค่ะใช้ก่อนนอนเนี่ยมนแนะนำเลยว่าทาก่อนนอนดีมากๆแล้วทาแบบเยอะๆได้เลยนะคะทาแบบเยอะๆได้เลย นะคะแล้วถามว่าทากลางวันได้ไหมทาได้ค่ะแต่ไม่ต้องทาเยอะมาก ทาได้แต่ไม่ต้องทาเยอะจนเกินไป กลางคืนก่อนนอนนะทาเยอะ กลางคืนก่อนนอนนะทาเยอะๆทาไปเลยนะแต่ตอนกลางวันไม่ต้องทาเยอะ กลางวันเนี่ย เราใช้ตัวนี้แล้วก็ตามด้วยครีมผิวขาวถาวรนะคะเราจะมีสูตรของเรานะคะเป็นครีมผิวขาว ขาวถาวรก็มี2สูตรนะคะมี2สูตรนะคะน้องแก้วแก้วเอาครีมผิวขาวถาวรให้แม่หน่อยลูกเดี๋ยวแม่เอาให้ลูกค้าดูนะคะในช่องนี่เราก็ใช้ไป นะคะกลิ่นหอมมากนะคะกลิ่นหอมอ่อนๆจากสับปะรดมนบอกเลยว่ากลิ่นหอมอ่อนๆนะคะจากกรดผลไม้นะคะจากสับปะรดจะมีกลิ่นหอมเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นครีมขาวถาวรนะคะเป็นรุ่นดั้งเดิม นะคะเป็นรุ่นดั้งเดิมนะคะลูกค้าหลายคนถามว่าเอ๊ะนี่รุ่นดั้งเดิมแต่ตัวนี้เป็นรุ่น แต่ตัวนี้เป็นรุ่น Advanced เป็นรุ่นพัฒนาสูตรแบบเข้มข้นมากเลยคือตัวนี้เข้มข้นมากนะคะกระปุกละ 1,000 บาทนะคะสำหรับรุ่นเข้มข้นลูกค้าอยากได้เข้มข้นเข้มข้นอยากเห็นผลไวๆมนแนะนำตัวนี้กระปุกละ 1,000 บาท นะคะสูตรรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นดั้งเดิมของเรานะคะแต่ว่าเปลี่ยนโลโก้แล้วก็สติกเกอร์ให้อ่านเข้าใจง่ายๆหน่อยนะคะปรับตรงช่วงนี้หน่อยนะคะรุ่นนี้จะเป็นรุ่น นะคะของเรารุ่นเก่าเลยที่ลูกค้าใช้นะครีมผิวขาวถาวรนะคะ คราวนี้ลูกค้าคนไหนสนใจสินค้าตัวไหนแจ้งได้เลยนะคะรุ่นนี้นะคะ590 บาทเป็นรุ่นดั้งเดิม นะคะส่วนรุ่นนี้กระปุกละ 1,000 บาทนะคะไซส์ตัวนี้นะคะ500 กรัมแล้วก็ตัวนี้400 กรัมนะคะอันนี้500 กรัม 1,000 บาทนะคะอันนี้400 กรัมนะคะ590เป็นรุ่นดั้งเดิม นะคะเน้นบำรุงได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะแต่ตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะก็คือทาเป็นตัวแรกหลังจากที่เรา ก็เอาผสมกับครีมนะคะเวลาจะใช้ก็บีบตัวนี้มาแล้วก็ผสมกับครีมแล้วก็ทาได้เลยนะคะบำรุงผิวให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็เปล่งปลั่งกระจ่างใส นะคะในส่วนของเซรั่มเนี่ยคือเซรั่มเนี่ยจะช่วยตรงเข้าบำรุงผิวอย่างล้ำลึกทำให้ผิวของเราเนี่ยสว่างแล้วก็กระจ่างใสยิ่งขึ้น นะคะ ทำให้ผิวของเราเนี่ยสว่างแล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะจุดด่างดำเนี่ยยังไงก็ต้องใช้กรดผลไม้หรือว่ากรดวิตามินซีนะคะเพราะว่ากรดวิตามินซีเนี่ยมีส่วนนะคะมีหน้าที่ในการ ตรงเข้าบำรุงแล้วก็รักษาพวกริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆให้จางลง นะคะ พวกจุดด่างดำพวกตกกระนะคะบางคนเป็นตกกระมาจากกรรมพันธุ์ แล้วก็บางคนเป็นตกกะจากการที่เราเนี่ย เจอแดดเจอมลภาวะแสงแดดที่เราต้องไปประสบพบเจอแต่ละวันมนไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนเนี่ยทำงานอะไรกันบ้างนะคะบางคนเนี่ยทำงานที่จะต้องขับรถไปเจอฝุ่นเจอควันเจอแดด นะคะเจอรังสี UV นะคะรังสี UV ก็มีมาจากหลายที่อย่างเช่นหลอดไฟนะคะไฟนีออนนะคะแสง จากหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เขาเรียกว่าแสงสีฟ้านะคะ ตัวนี้เราก็ถ้าเป็นไปได้คือจริงๆต้องหลีกเลี่ยงนะคะหรือถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องทากันแดดแบบทากันแดดให้ ดีๆเลยไม่อย่างนั้นผิวจะ ถ้าผิวเราเจอแสงโดยที่เราไม่ได้ปกป้องเราไม่ได้ป้องกันนะคะแสงแดดหรือแสงจากจอคอมพิวเตอร์แสง UV ต่างๆนะคะมันจะทำร้ายผิวเราทำให้ผิวเราเหี่ยว นะคะทำให้ผิวเราเหี่ยวไม่ใช่แค่อายุที่เพิ่มขึ้นแล้วจะทำให้ผิวเหี่ยวย่นนะคะลองสังเกตดูบางคนอายุเยอะแต่ว่าดูแลตัวเองดีผิวหน้าเขาก็เต่งตึง นะคะผิวหน้าเขาก็จะเต่งตึงก็ยังสวยยังสดใส นะคะแสงแดดนี่แหละเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้หน้าแก่หน้าเหี่ยวหน้าย่น หนึ่งเลยคือแสงแดดนะคะเพราะฉะนั้นทำไมครีมกันแดดจึงจำเป็นมากๆจำเป็นเหมือนกันค่ะและตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของไข่มุกนะคะเป็นอันนี้เป็นทาตัวนะมีส่วนผสมของผงไข่มุกจากธรรมชาติซึ่งมีหน้าที่ในการสะท้อน UV นะคะปกป้องผิวจากรังสี UV ก็คือการสะท้อน UV นะคะเป็นเทคนิคการหักเหแสงนะคะตัวนี้ เป็นครีมบำรุงผิวตัวนะคะลูกค้าที่ใช้อยู่เป็นประจำจะรู้อยู่แล้วลูกค้าเก่าของเราเยอะมากๆปัจจุบันลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำเยอะมากๆเพราะว่าครีมที่ร้านเนี่ยสังเกตดูจะไม่ใช่ครีมกระแส จะไม่ใช่ครีมที่เป็นกระแสที่จะต้องขายกันแบบยกขึ้นมาแล้วก็แบบ ลูกค้า F แล้วก็โยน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 คือเราไม่ได้เน้นขายแบบนั้นนะคะเราเน้นออกมาให้ความรู้ลูกค้าแล้วก็แบ่งปันนะคะสิ่งดีๆนะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์แล้วลูกค้าจะสังเกตเห็นว่า ครีมที่มนขายเมื่อ10ปีที่แล้ว นะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยอยากให้ลูกค้าได้ฟังแล้วก็ได้ทำความเข้าใจกับสิ่งนี้นะคะครีมที่มนขายเมื่อ10ปีที่แล้วปัจจุบัน มนก็ยังขายตัวนี้อยู่พี่ลองคิดดูอันนี้สำคัญมากเลย นะคะอันนี้พี่ลองคิดดูเอาเองว่าทำไมอ่ะถ้าของมันไม่ดีจริงอ่ะป่านนี้ค่ะสินค้าเนี่ยก็คงไม่ได้วางอยู่ในเชลฟ์คงไม่ได้วางอยู่บนเคาน์เตอร์นี้ อันนี้สำคัญมากนะคะอยากให้พี่ๆได้ลองทบทวนแล้วก็ย้อนกลับไปคิดดูว่าเอ๊ะถ้าใครที่ดูในไลฟ์นี้จะรู้อยู่แล้วว่าเวลามนนั่งคุยมนก็จะพูดถึงผลิตภัณฑ์ นะคะตัวไหนตัวนี้แล้วใช้จริงไหมใช้จริงค่ะนะคะย้อนไลฟ์ดูได้เลยว่าเวลามนทำทรีทเมนต์ผิวหน้านะคะขัดหน้านวดหน้านะคะหรือว่ามนทาครีมบำรุงนะคะมนก็จะใช้ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์บ้านครีมนะคะและใช้เองมาเป็น10ปีแล้ว10ปีที่แล้วขายแบบไหนใช้ยังไงก็ใช้แบบนั้นพี่ลองไปย้อนดูแบบสมมุตินะแบรนด์อื่นๆที่เขาขายกันแบบสินค้าที่มันเป็นกระแส ลองดูนะไอตัวที่เราเคยใช้อ่ะสมมติเราไปดูเอ้าแบบ สมมติผ่านมา2 ปี 3 ปีอ่ะครีมตัวนี้ไม่มีขายแล้วคือเขาไม่ได้ทำมาขายแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับหัวใจ ดีใจมากๆนะคะอย่างน้อยๆมีคนส่งหัวใจให้คืออย่างนี้
แต่ลูกเฮียมันแบบว่า
นะคะบางยี่ห้อเนี่ยเขาเน้นเข้ามาเนี่ยขายสินค้าเนี่ย
แมว
ก็นั่งกินข้าวคนดูสี่ห้าพัน
เพื่อ ขายเพื่อกอบโกยเพื่อหวังเอาแต่กำไรให้ตัวแทนมาซื้อสินค้าแล้วก็สต็อกสต็อกสต็อก
เนี่ยคนดู แม่งโคตร
นะคะสต็อกเอาไว้เยอะๆบางคนเนี่ยก็ขายฝัน
ถ้า
พูดให้ตัวแทนจำหน่ายเนี่ย ซื้อสินค้านะคะโดยที่สต็อกเนี่ยเป็นหลักพันชิ้นหลักหมื่นชิ้น
ไปตาม
แล้วก็ พอสินค้าหมดกระแสแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ทำการตลาดแล้วก็ไม่โปรโมทสินค้าไม่ได้ขายสินค้าคนที่สต็อกอะค่ะ
โอ้ยว่าแบบ ไอ้ที่ว่าเฮียแม่งถอนตัวเนี่ยนะ
คนลองคิดดูว่าคนที่สต็อกของอะมันก็จมทุน แล้วก็ขายสินค้าไม่ออกแล้ว นะคะขายสินค้าไม่ออกแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเจ้าของแบรนด์เทแล้วเทเอาไว้กลางคันแล้ว
มาก็นั่ง
คือไม่ขายแล้วแม้แต่เจ้าของแบรนด์เนี่ยยังไม่ใช้สินค้าตัวเอง นะคะไม่ศรัทธาในผลิตภัณฑ์ของตัวเองไม่ใช้ของตัวเองแล้วใครเขาจะใช้ถูกต้องไหมคะ
นี่ก็เหมือนกัน
ที่มนอยู่ถึงทุกวันนี้หนึ่งเลยคือมนใช้เองนะคะเราใช้ของเราเองแล้วก็มีกลุ่มลูกค้าที่เขาอะใช้ของเรามาต่อเนื่อง โอ้ทำขายมานานแล้วครีมจริงๆนะคะผลิตขายมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วทำขายมานานมากแล้วแล้วพี่ลองคิดดูดีว่าณปัจจุบันนี้มนก็ยังขายอยู่ นะคะยังขายสินค้าเมื่อ10 ปีที่แล้วอยู่ เจ๋งไหมดีไหม เราไม่ได้หวือหวามนบอกเลยเวลามนไลฟ์คนอาจจะไม่มาดูเป็นแบบโอ้โหเยอะแยะอะไรมากมายแต่เราอยู่กันแบบ อบอุ่นอย่างครอบครัวบ้านครีมเนี่ยที่ขายสินค้ามนเนี่ยมนบอกเลยใครขายของที่ร้านเนี่ยไม่ได้บังคับเลยว่าจะต้องสต็อกเท่านู้นสต็อกเท่านี้เปิดบิลขั้นต่ำ5 ขวดนะคะเราก็จะบอกลูกค้าเราอยู่แล้ว นะคะว่าการสมัครสมาชิกเนี่ยเปิดบิลเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วเวลาลูกค้ามาสมัครสมาชิกมนก็โยนให้ตัวแทนได้เลยให้เขาไปบริหารให้เขาไป แม่ทีมไปหาแม่ทีมเขาเองอะไรเขาเองมันก็แจ้งเลยว่าคนนี้เป็นแม่สายของคนนี้นะเป็นทีมของใครอะไรยังไง นะคะใครที่สนใจเข้ามานะคะ เราก็จะบอกแล้วก็อธิบายให้ลูกค้าฟังไม่เคยบอกไม่เคยอยากจะขายแบบ อย่างเครื่องป๊าป๊าฝนตกอีกแล้ววะ อันนี้มาอีกรอบนึงอีกแล้วเนี่ย ดีนะที่มีไลฟ์ตอนนี้ก่อน ไม่อย่างนั้นกลัวเพราะว่าเมื่อวานก็ตกนะคะไปซื้อต้นไม้เมื่อวานว่าจะไลฟ์แล้วเราก็จะนั่งคุยเรื่องที่จะไลฟ์เรื่องที่จะอธิบายเนี่ยจะพูดถึงเรื่องบ้านครีมนะคะว่าลูกค้ามาหาแล้วร้านอยู่ไหนเพราะลูกค้าเดี๋ยวนี้มาหากันเยอะมากนะคะมาจากบางสะพานเล็กบางสะพานใหญ่บางสะพานจากทางใต้ค่ะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะที่ขึ้นไปโซนด้านบนลูกค้าก็หลังๆลูกค้าจะมาหากันเยอะเพราะว่าลูกค้าติดแล้วมันมีโควิดไงเขามาไม่ได้ นะคะทำไมมนถึงมาไลฟ์ช่วงนี้บ่อยๆนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่มีโควิดแล้วหน้าร้านเราเปิดไม่ได้พี่ลองคิดดูดีว่า หน้าร้านเปิดไม่ได้อะเราเคยขายของเราเจอลูกค้าบ่อยๆเราเจอลูกค้าทุกวันใจจะขาด นะคะเคยเมาส์มอยนะคะแล้วรู้อยู่ร้านก็แหกปากเวกวากโวยวายคุยกับลูกค้าลูกค้าเข้ามาก็นั่งคุยกันนะคะสาระทุกสุขดิบคือมันสนุกนะคะคือมนเนี่ยเป็นคนที่รักมากๆเลยนะสำหรับอาชีพแม่ค้านะคะ รักมากๆนะคะอาชีพแม่ค้าใครบอกว่าเป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ยมนไม่ได้มองว่ามนมองว่ามนน่ะคือแม่ค้าคนนึงเหมือนกันคือเราเป็นแม่ค้านี่แหละ นะคะเราก็มองว่าเราเป็นแม่ค้านี่แหละเราก็ยังค้าขายของนะคะใครมาซื้อสินค้ากับเราชิ้นสองชิ้นเราก็ขายนะคะไม่ต้องบังคับว่าจะต้องซื้อเท่านู้นเท่านี้ลูกค้าซื้อเท่าไหร่มนก็ขายคือแล้วแต่ลูกค้าสมัครใจเลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสมัครใจเลยว่าจะซื้อเท่าไหร่อะไรยังไงครีมเนี่ยซื้อกระปุกหนึ่งแถมสบู่ให้ด้วย นะมนสบู่เนี่ยมนจะแถมลูกค้าไปอยู่แล้วลูกค้าถามว่า ใช้แบบไหนอะไรยังไง นะคะมนก็จะแนะนำให้นะคะลูกค้าที่มี คำถามนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะสินค้าตัวนี้ นะคะใช้แบบไหน คุณมนคะแล้วไอ้ที่เอามาทำทรีทเมนต์ผิวหน้าเนี่ยเอามาทำยังไง นะคะคุณมนเอามาทำยังไง ต้องทำด้วยวิธีไหนต้องอะไรยังไงก่อนนะคะเอามาขัดยังไงเอ่ยเอามาทำยังไง ลองไปย้อนดูไลฟ์ตั้งแต่ไลฟ์ที่แล้วนะคะมนจะชอบไลฟ์แล้วก็นั่งบอกนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับเยี่ยม นะคะมนจะ อธิบายนะคะแล้วก็ลงเอาไว้ให้ดูเลยว่านะคะการทำทรีทเมนต์ผิวหน้าเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยควรทำกี่ครั้ง นะคะทำไมเราถึงต้องทำทรีทเมนต์ผิวหน้า นะคะเราจะพูดกันบ่อยมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำไมถึงต้องทำทรีทเมนต์ผิวหน้า อย่างเวลา เราไปสระผมเนี่ยเราก็ยังมีพวกครีมนวดนะคะยังมีทรีทเมนต์ผมยังมีนู่นมีนี่ที่ร้านเสริมสวยเขาก็จะทำให้พอทำแล้วผมนุ่มขึ้นผมดีขึ้นผิวเราก็ต้องมีสครับบ้างนะคะมีสครับมีให้อาหารผิวเติมวิตามินให้ผิวนะคะเติมวิตามินให้กับผิวถ้าหากว่าผิวคนไหนแห้งนะคะผิวคนไหนแห้งไปนะคะขาดความชุ่มชื้นนะคะผิวหยาบผิวกระด้างเราก็จะต้องเติมวิตามินให้กับผิวให้วิตามินกับผิวนะคะให้ผิวได้ทานอาหารดีๆนะคะอย่างตัวนี้นะคะเป็นอาหารผิวนะคะเป็นกรดผลไม้ซึ่งตรงเข้าฟื้นฟูผิวอย่างดีเลย นะคะคุณสมบัติพิเศษคือตรงเข้า นะคะเพื่อ อันดับแรกเลยที่เขาทำงานเลยนะคะคือ1ขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพที่ตายแล้วให้ค่อยๆหลุดออกอย่างอ่อนโยนนี่คือ step ที่1 นะคะ ที่มนทำทรีทเมนต์ step ที่ 1 ขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพที่ตายแล้ว ให้ค่อยๆหลุดออกอย่างอ่อนโยน step ที่ 2 ตรงเข้าบำรุงผิวแล้วก็ฟื้นฟูผิวที่คล้ำเสียนะคะ ผิวที่มีจุดด่างดำรอยแผลเป็น ผิวที่มีเหี่ยว บางคนเนี่ยหลังมือเหี่ยว แต่มนเนี่ยบำรุงดีนะคะ พี่ดูได้เลยว่าหลังมือมนจะไม่เหี่ยว ให้ดูได้เลย หลังมือเราจะไม่เหี่ยว เพราะว่าเราดูแลผิวตัวเองนะคะ แล้วกลางคืนเนี่ยมนนวดไปได้เลย ตามข้อมืออะค่ะ บางคนข้อมือหยาบ ข้อมือไม่สวย ข้อมือเหี่ยว พี่นวดได้เลย ย้อนดูไลฟ์ถัดๆไปได้ มนจะชอบไลฟ์แล้วก็ ให้พี่ๆดู นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องหลังมือเหี่ยว หลังมือไม่สวย พี่สังเกตดูนะ เวลามันใส มันใสจนมันเห็นเส้นเลือด นะคะ มันใสจนมันเห็นเส้นเลือดเลย เวลามันใส มันใสมากนะคะ บำรุงไปเถอะ ผิวอะจริงๆ เราอยู่กับมันอะเวลาเราออกไปข้างนอกอะคนมองเรารูปร่างหน้าตาผิวพรรณเขามองอยู่แล้วนะคะเขามองอยู่แล้วนะคะ ความสะอาดนะคะสำคัญมากๆ ผิวพรรณก็ต้องให้เปล่งปลั่งสะอาดสะอ้านดูสดใส นะคะริ้วรอยจุดด่างดำเนี่ยมีมากๆเนี่ยมันจะกลายเป็นผู้หญิงเราเนี่ยถ้าผิวมีจุดด่างดำเยอะๆสมมุตินะเป็นจุดๆๆๆๆไม่ว่าที่หน้าหรือที่ตัว มันจะดูคลักๆนะ สังเกตไหมคะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวมน แล้วมนก็คิดว่ามนคุยกับเพื่อนๆ ถามเพื่อนที่สนิทหรือถามใครหลายๆคนว่าความรู้สึกเหมือนกันไหม ผู้ชายเขาคิดเหมือนกัน ผู้หญิงคนนี้ดูแลผิวตัวเองดี จะต้องมาเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดีได้ อะไรอย่างนี้ ผู้หญิงผิวสวยๆ ผู้ชายก็ชอบมองนะคะ ผู้หญิงผิวสวยๆ ผู้หญิงอย่างเราเองเนี่ยยังชอบมองเหมือนกัน เราก็ชอบมองคนสวยๆ ถูกต้องไหมคะ อุ๊ย คนนี้แต่งตัวดีจังเลย คนนี้รูปร่างหน้าตาดีจังเลย ผิวพรรณดีจังเลย แสดงว่าต้องดูแลตัวเองดีแน่ๆนะคะ แสดงว่าต้องดูแลตัวเองดีแน่ๆ ทำไมผิวพรรณสะอาดสะอ้านเกลี้ยงเกลา นะคะ ริ้วรอยจุดด่างดำเนี่ยแทบจะไม่มีให้เห็นเลย แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ดูแลผิวพรรณตัวเองดีมากๆนะคะ ผู้ชายที่ดูแลผิวพรรณตัวเองดี ผู้หญิงก็ชอบ ผู้หญิงชอบผู้ชายดูสะอาดสะอ้าน ชอบผู้ชายผิวใส ผิวกระจ่างใส ไม่จำเป็นต้องขาวจั๊วะอัวยัวก็ได้ แต่นั่นคือผลพลอยได้ที่ตามมาจากการใช้ผลิตภัณฑ์ ผิวจะขาวอัวยัว นะคะ บอกเลยว่าผิวจะขาวอัวยัวนั่นคือผลพลอยได้จากการใช้ผลิตภัณฑ์ นะคะ มนบอกเลย เวลามันใส มันใสจนเห็นเส้นเลือด มันใสจนมองเห็นพี่ๆนะคะ มันใสจนมันมองเห็นเลยว่ามันใสและมันไม่โกหก นะ มันไม่โกหก ผิวเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้ นะคะ ถ้ามันเป็นผิวปลอม เอาทิชชู่มาเช็ดนะคะ สีผิวที่มันเป็นสีผิวจริงมันก็เผยออกมาถูกต้องไหม แต่ถ้ามันใสมาจากข้างในเอาอะไรเช็ดมันก็ไม่ออก นะคะ ผิวมันจะใส มาจากข้างใน พี่ดูได้เลย นะคะ วิธีการบำรุงบำรุงไปเลยนะคะบำรุงไปเลยเช้าก่อนนอนทาได้นะคะ นี่ แล้วก็ตามด้วยครีมบำรุงผิวตัวนี้นะคะ เป็น ginseng whitening cream เป็นครีมผิวขาวถาวรของบ้านครีมหัวหินนะคะ สูตรนี้สูตรดั้งเดิมนะคะ ใช้ควบคู่กันไปยิ่งเห็นผลนะคะ จะทำให้ยิ่งเห็นผล แล้วลูกค้ามนเนี่ยมา firm ให้ สามารถไปดูได้เลยในคอมเมนต์ในอะไร ลูกค้าเก่าทั้งนั้นที่มา firm นะคะ เป็นลูกค้าเก่า เป็นพริตตี้ PR เก่านะคะ เป็นลูกค้าที่ทำงานอย่างลูกค้าที่โพไซดอนเนี่ยสั่งครีมไปเนี่ย สั่งทีนึงเนี่ยทีละ20-30กระปุกเขาใช้ทั้งโพไซดอน แล้วลูกค้าโพไซดอน ลูกค้าอยู่รู้อยู่แล้วทำงานอะไร นะคะ ลูกค้าที่โพไซดอนน่ะ ถ้าพี่ๆเดี๋ยวปิดไลฟ์อันนี้ก่อน ลูกค้าที่โพไซดอนน่ะรู้กันอยู่แล้วว่าเขาทำงานอะไร เขาทำงานอาบอบนวด เขาทำงานอาบอบนวด เพราะฉะนั้นตั้งแต่ศีรษะพี่ๆลองสังเกตดูนะ อาบอบนวดร้านดังๆเขาคัดเกรด เขาจะเอาเฉพาะคนหน้าตาดีผิวดีเอาไว้ที่ร้าน เพราะว่าเขาออกรอบรอบนึงเขาได้เยอะ รอบละโอ้โห 5,000 ถึง 10,000นะคะ ระดับแบบ AAAA เลยนะ หนูจะบอกให้ เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นแบบเดี๋ยวจะพูดถึง 18 บวก แต่ต้องปิดช่องนี้ก่อนนะคะ ต้องปิดช่องนี้ก่อน เพราะว่าเราพูดถึง 18 บวก